สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้เต๋าจะพามาชมรุ่น STORMTRAK ขับสี่นะครับคันนี้เป็นคันสีเทาตกแต่งเป็นชุดแต่ง Wide นะครับ หล่อมากๆคันนี้นะครับตกแต่งทั้งคันเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ยาง Toyo นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ sport bar แบบเลื่อนได้ ห้า ระดับมาให้ราวหลังคานี่ก็จะมีในส่วนของตัวราวหลังคาที่สามารถที่จะใส่นะครับในส่วนของ rack หลังคาเพิ่มเติมได้ แล้วก็สามารถเปิดไขว้ได้ด้วยนะครับไว้บรรทุกอะไรข้างบนหลังคาได้เลยนะครับคันนี้แต่งออกมาสวยมากๆเป็นสีเทาดำด้วยนะครับราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นสีเทาเขาเรียกว่า Meteo Grey หรือเทาดำนั่นเองนะครับในส่วนของชุดแต่งเดี๋ยวพามาดูกันว่าแต่งอะไรกันบ้างนะครับด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นตัวกระจังหน้านะครับทรง Raptor วี หก นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัดขอบเป็นสีแดงแบบนี้เลย ในส่วนของตัวกระจังด้านหลังจะเป็นกระจังตะแกรงรังผึ้งครับมาพร้อมกับในส่วนของกล้องหน้านะครับคันนี้จะมีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับไฟ สาม จุด mini light นะครับด้านบนก็จะมีมาให้ในส่วนของตัวกระจังแต่งนี้ด้วยนะครับด้านหน้าตัวนี้ครับในส่วนของตัวข้างกระจังเขาเรียกว่าไฟ aux lamp นะตัวนี้จะเป็นไฟที่ใช้งานร่วมกับไฟสูงนะครับมีมาข้างละ สาม ดวงเป็นตัว แอล อี ดี นะครับก็ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาในรุ่นของ STORMTRAK นะครับก็ให้มาค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับในในส่วนของชุดแต่งด้านล่างนะครับในรุ่นของ STORMTRAK ตัวนี้นะครับเพิ่มเติมเป็นชุดแต่ง Y นะครับตัวนี้ก็ตกแต่งเข้ามาเป็นสเกิร์ตกันชนด้านหน้านะครับสีดำเงานะครับลูกค้าตกแต่งเป็นสีดำเงาให้เข้ากับตัวกระจังหน้าเดิมของเขาแล้วก็กันชนหน้าเดิมที่เป็นสีดำเงา gloss black นั่นเองนะครับในส่วนของห่วงลากจูงนี่ก็มีมาให้ สอง ห่วงนะครับตรงนี้นะครับลากได้ถึง สามจุดห้า ตันนะครับก็สามารถที่จะใช้ลากรถได้เลยนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะติดตั้ง winch เพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งได้นะครับมาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างครับล้อแม็กยางเนาะอ่ะแต่ก่อนจะไปล้อแม็กยางเรามาในส่วนของตัวซุ้มล้อกันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อตรงรุ่นของชุดแต่ง Wide เขาครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้ขนาดจะอยู่ประมาณสักสี่นิ้วนะครับก็จะเล็กลงมาจากสีดำด้านหน่อยนะครับตัวนี้ก็ตกแต่งเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดเซ็ตกระจังหน้านะครับกันชนหน้าของเขานะครับในส่วนของล้อแม็กครับตัวนี้ใส่เป็นงานของ Big A Vampire นะครับเป็นลายก้าน Y นะครับตัวนี้เป็นล้อ Forged นะครับมาพร้อมกับในส่วนของยาง Toyo Open Country นะครับขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที นะครับขับบนถนนดินก็ดีนะครับถนนลุยหรือว่าจะเป็นถนนลาดยางถนนดำเนี่ยก็ขับได้ดีไม่แพ้กันเลยทีเดียวตัวนี้ยอดฮิตมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้สเต็ปไม่ยกแต่ว่าล้อแน่นๆยางแน่นๆต้องคันนี้เลยนะครับในส่วนของระบบช่วงล่างเราไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ monotube ให้มาในส่วนของตัว STORMTRAK นุ่มและหนึบมากๆนะครับในส่วนของช่วงล่างคันนี้นี่มาดูในส่วนของด้านข้างครับตัวนี้ก็จะเป็นแก้มข้างที่มากับตัวรถเขาครับจะเป็นสีดำเงา gloss black นะครับตัดกับสีดำด้านนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงานะครับมาพร้อมกับระบบ blind spot นะครับ ไฟส่องนะครับในส่วนของอ่าด้านล่างจะมีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องรอบคันมีมาให้ด้วยนะครับไฟ เลี้ยวด้านข้างจะอยู่ที่หัวกระจกแล้วนะครับในส่วนของตัวนี้ที่สำคัญนะครับกระจกมองข้างเนี่ยปรับและพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับในส่วนของตัวด้ามจับเปิดประตูเป็น smart keyless นะครับเสริมเพิ่มเติมเป็นเบ้ารองมือจับกันรอยสีดำเงาแล้วก็ที่สำคัญ ดี เอ็น เอ ของ STORMTRAK ครับโลโก้สีดำตัดแดงแบบนี้ครับสวยงามมากๆนะครับที่อยู่ด้านหน้าในส่วนของประตูฝั่งคนขับนั่นเองนะครับด้านบนครับคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของตัวราวหลังคามาจากโรงงานเป็นราวหลังคาที่สามารถปรับได้ใส่ rack เพิ่มเติมนะครับบรรทุกของได้นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นกันนะครับในส่วนของบันไดด้านข้างนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับตัวฉลุเซาะร่องนะครับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับการเคลือบสารกันลื่นนะครับเวลาขึ้นรถเนี่ยตัวนี้จะเหยียบมั่นคงแล้วก็ไม่ลื่นด้วยเพราะว่าเขาจะเป็นร่องตัวนี้นะครับมันก็จะทำให้เวลาเราขึ้นเนี่ยครับเหยียบไปเนี่ยมั่นคงมากยิ่งขึ้นตัวนี้นะครับแล้วก็พร้อมกับระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับตัวนี้ก็ตกแต่งมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับทีเด็ดในส่วนของ STORMTRAK ครับมาพร้อมกับ Sport Bar นะครับตัวนี้สามารถเลื่อนได้ห้าระดับนะครับ Sport Bar จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็แค่กำนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับได้นะครับทั้งหมดห้าระดับตัวนี้นะครับเลื่อนมาถึงด้านหลังได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากพาดเหล็กพาดไม้พาดอะไรนะครับตัวนี้ก็สามารถพาดไปถึงตัวราวหลังคาด้านบนได้เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้ห้าระดับสำหรับ Sport Bar ตรงรุ่นของ STORMTRAK นั่นเองนะครับตัวนี้เพิ่มเติมเป็นตัวโลโก้นะครับ STORMTRAK สี่คูณสี่ นะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นสี ดี เอ็น เอ ของเขาก็คือตัวอักษรสีดำนะครับตัดขอบสีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดเหยียบด้านข้างก็มีมาให้ในรุ่นท็อปๆทุกรุ่นก็มีมาให้อยู่แล้วด้วยนะครับมาดูไฟท้ายกันหน่อยนะครับไฟท้ายสวยมากนะครับในรุ่นนี้นะครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ ตัว Full แอล อี ดี นะครับตัวนี้ลักษณะจะเป็นตัว E นะครับแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับจะมาเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับที่สวยงามก็คือไฟตัว E ตัวนี้นะฮะถ้าเป็นตัวขับสี่เนี่ยได้แบบนี้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับด้านข้างก็จะมีระบบ Blind Spot แล้วก็ตัว STORMTRAK มาให้นะครับ ดี เอ็น เอ ของเขานะครับโลโก้ STORMTRAK นะครับนี่แล้วก็เพิ่มเติมเป็นตัวอักษรคำว่า Ranger ตัวนูนตัวนี้ครับจากเดิมเขาจะเป็นตัวเว้าอันนี้ก็ตกแต่งเป็นสีแดงนะครับสวยงามแบบนี้นะครับกล้องถอยมีมาให้ครับพร้อมระบบ Dynamic Guideline นะครับแล้วก็ที่สำคัญสังเกตง่ายๆเลยตัว STORMTRAK นะครับหรือตัวท็อปพวก Raptor เนี่ยตัวโลโก้ของคำว่า Ford เนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวโลโก้เขาจะออกสีโครเมียมออกทองๆหน่อยนะตัวนี้ก็เป็นพิเศษของรุ่นขับสี่หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะครับฝาท้ายมีตัวล็อกมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเบรกด้านท้ายก็จะอยู่ที่ ตัวด้ามจับด้านหลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยมาพร้อมกับระบบ Easy Lift นะตัวนี้ก็จะทำให้เวลาเรายกนะครับผ่อนแรงได้ดีนะครับตัวนี้นะครับเบามากๆนะครับผู้หญิงก็ขับรถได้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ liner ในส่วนของรุ่น STORMTRAK กันบ้างนะรุ่นนี้ก็จะเป็น liner แบบเรียบนะครับแล้วก็จะเป็น liner ที่มาพร้อมกับตัวปลั๊กไฟนะครับการจ่ายไฟเนี่ยจะมีสองแบบนะครับทั้ง ยู เอส บี อ่าอ่าจะเป็นตัวปลั๊กไฟแบบ power outlet นะครับตัวนี้ไม่ใช่ ยู เอส บี นะอ่า power outlet นะครับตัวนี้ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กสามตา เอ ซี ครับตัวนี้มาให้ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ก็สามารถใช้งานแคมปิ้งได้สบาย แล้วก็ในส่วนของห่วงนะครับเอาไว้ยึดเชือกอะไรพวกนี้ก็มีมาให้ทั้งหมด หก ห่วงเลยนี่นะฮะในส่วนของครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถที่แบบว่าออกแนวแคมปิ้งหน่อยนะครับแล้วก็หรูหราเดี๋ยวผมพามาดูด้านในกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ได้แบบ Raptor เลยนะนะครับสีสันออกมานะครับพาไปดูด้านในกันเลยนี่นะครับสำหรับด้ายก็จะเป็นเดินด้ายสีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของแผงข้างประตูเนี่ยมาพร้อมกับการบุนุ่มวัสดุบุนุ่มทั้งหมดเลยนะครับแล้วในส่วนของตัวด้านในเนี่ยก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับระบบเปิดไฟหน้านะครับแบบออโต้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับปุ่ม multifunction นะครับก็สามารถควบคุมนะครับหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยได้เป็นตัวหน้าจอขนาด ตัวนี้จะเป็น สิบสอง นิ้วเลยนะนะครับได้เทียบเท่าตัว Raptor เลยนี่เดี๋ยวให้ตากล้องเปิดให้ดู สวยงามมากครับตัวนี้เป็น graphic design นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเขาจะเต็มบานนะครับด้านซ้ายเป็นตัววัดเกจวัดรอบนะครับด้านขวานี่จะเป็นวัดเกจความเร็วนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราสามารถกดปุ่ม multifunction ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูทริปต่างๆได้จากหน้าจอตัวนี้นะครับแล้วส่วนของด้านซ้ายด้านซ้ายนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวปุ่มกดเป็น Adaptive Cruise Control นะครับมีในส่วนของตัว lane sensing แล้วก็ตัวเว้นระยะห่างนะครับเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัว Adaptive ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอกลางครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอกลางขนาดใหญ่และยาวมากนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็ระบบ Infotainment ต่างๆการตั้งค่าอยู่ในหน้าจอนี้หมดแล้วนะครับระบบแอร์ปรับได้ที่หน้าจอครับเป็นระบบ Dual แยกซ้ายขวาด้วยนะครับมาดูในส่วนของด้านล่างกันบ้างครับแท่นชาร์จมีแบบ wireless มาให้หนึ่งแท่นนะครับแล้วก็ในส่วนของแบบชาร์จ ยู เอส บี Type C มีมาให้ครับคันเกียร์จะเป็นแบบ e-shifter หรือเกียร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ระบบถอยจอดได้ด้วยนี่ปุ่มถอยจอดจะอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็เบรกมือจะเป็นไฟฟ้านะครับระบบ shortcut นี่มีมาครบแล้วก็ในส่วนของปุ่ม drive mode มีทั้งหมดหกโหมดนะครับมี ทู เอช โฟร์ เอช โฟร์ Low นะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับตามความต้องการเลยนะครับ นี่ฮะสามารถหมุนได้เลยนะครับมีหกโหมดนะฮะมีโหมดปกตินะครับโหมด Eco โหมดประหยัดนะโหมดทรายนะครับโหมดหินร่องนะครับโหมด slippery หรือว่าถนนลื่นก็มีมาให้นะครับแล้วก็ระบบตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับนะครับตาม ในส่วนของระบบการขับเคลื่อนด้วยนะมีทั้งสองล้อนะครับแบบความเร็วสูงนะครับสี่ล้อแบบความเร็วสูงหรือว่าจะเป็นแบบสี่ล้อแบบความเร็วต่ำนะครับอันนี้ก็จะใช้ไว้ไว้ลุยนะครับแล้วก็ตัวระบบตัวนี้ก็จะประสานงานกันนะครับสามารถเลือกได้ตามการใช้งานได้เลยนะครับสายลุยเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับ STORMTRAK ขับสี่นะครับมาดูเบาะกันบ้างนะ ดี เอ็น เอ ของคันนี้จะเป็นเบาะเดินด้ายสีแดงแล้วปักโลโก้สีแดงเขียนคำว่า STORMTRAK มาพร้อมกับการปรับแบบไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับตัวเบาะตัวนี้เข้ารูปมาพร้อมกับในส่วนของเบาะ Alcantara แซมเข้ามาด้วยด้านข้างนะครับก็จะให้มิติความหรูหราความนุ่มด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีเทายอดฮิตเหมือนกันนะ ปล่อยกันเยอะมากสำหรับสีนี้นะครับ STORMTRAK เนี่ยก็จะมีสีดำนะครับ สีเทานะครับ สีขาวแล้วก็สีส้มพิเศษเนี่ย สีส้มเขาจะเพิ่มเงินนะครับ ค่าสี หมื่น บาท แต่ว่าสีขาวเนี่ยไม่ใช่ขาวมุกนะครับ ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเต๋านะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง สี่ นะครับ add ไลน์นะครับ ด้านล่างเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไว้ให้นะครับสำหรับช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับ ใครเข้ามาชมคลิปนี้จนจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยอดใกล้จะถึง สองพัน Subscribe แล้วฝากพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมาพร้อมกับ STORMTRAK นะครับรุ่นขับ สี่ ใครดูดูรุ่นนี้อยู่นะครับทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผมอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมโปรโมชั่นต่างๆนะครับทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมรับสายครับผมเต๋าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับที่นี่ชุดแต่งเพียบแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมนะครับวันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ